สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ วันนี้บ่าวก่องก๋อยมาซอยงานกองบวชครับผม นี่ซี้นครับ ซี้นพุ้น
ตังจะนับ
เนื้อครับ เนื้อ
มาแต่เดิกเนาะ
เพราะว่าข่อยว่าครัวกับหม่องแต่งพาข้าวมันใกล้กันโพด แล้วก็ย่างล่วงมาครัว ล่วงมาครัว
ไก่สติ๊ก
เนาะ เพราะว่าแทนที่สิกางเต็นท์อยู่ทางนี่ก็ย่างไปย่างย่างย่าง
ต้มหยังเลยเว้ย ทิด ต้มหยังนี่ ต้มเนื้อบ่ ให้ลูกให้เมียนะเว้ย อันสารวัตร
สารวัตร
ฮะ
ไปจั่งใดคือ
มาซอยงาน
บ่ โอ้ บ่เชื่อ บ่เชื่อ
ติดตาม
ยังหลายปานใดก็ล่ะ ยังว่าเฮาเฒ่าพ่อใหญ่นี่
โอ้ย สั่งมาเลยบ่น้อง ไปงานที่ไหนน้องซุมื้อนี่
หลายหม่องอยู่
บ่
สี่หม่องห้าหม่องเลย
โอ้
หม่องละเล็ก
งานบ่อึดบ่อยากเนาะ
งานหลายโพด แต่บ่มีปัญญาเฮ็ดเอาบ่ทันเนาะเขา
อ๋อ
นี่ก็หยุดงานนี่โดยเฉพาะได้นี่สองมื้อ เพราะว่ามันคือเพิ่งไปหาที่สองวัน กินก็ยังไปกัน
มันจะเลิกบ่
ยังไปกันเลย
ว้าย คือเป็นเจ้าของมันมีแขวเนี่ย
ข่อยก็บ่ได้กินได้นะ
เอา ก็จะว่าคือเจ้าของเลยว่า
ห้วย อ้ายคือนั่งเหงาแท้ หึ ห้วย เฮ็ดหยังเหรออยู่นี่
โอ้ย ไม่ไปตีนักเลงวะ
โอ้ย มันมีนักเลงของแถวนี่
ผู้ใดเมาเหล้าฟาดเคาะหัวไปเลย
เออ แม่นแม่น เอากันล่ะ อ๋อ หวัดดี หวัดดี โอ้ เพียคือคักแน่แท้วะ เนื้อวัว แขกมากมาหลายผู้หลายคนครับผม กินข้าวกับหยังน้อเนาะ เออ
ยามหนาวเ
ขอขอบคุณนะครับเด้อ เอาตามนี้ครับผม